เอาเว้ยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นผีก๋วยเตี๋ยวอินโดนะครับ ว่ามันจะเฮี้ยนหลอนแค่ไหน มาแล้วมาแล้วมาคลิกเลยคลิกเลย
นิดเดียวพอนะ
อุ้ยลูกค้ามาเลยวิ
ทำไมมันเบาจังวะ
มึงขายก๋วยเตี๋ยวเป็นปะเนี่ย มึงดูหน้ามึงดิสียาหน้าอย่างเบอร์
เอา เม็ดสภาพตัวมึงอะครับไอ้เหี้ย
<laughs> ลูกค้ามา
หน้านี้ก็สัตว์ประหลาดเงาไอ้เหี้ย
รับรับลูกค้าดิ
ไหนวะ
เนี่ย
ไหนอะ
มันแสดง
แดกเหี้ยเนี่ย
สแกน คิว อาร์โค้ดมันด้วย
บัคโซ
ขั้นตอนที่หนึ่งเอาชามกับก๋วยเตี๋ยว
ทำอะไรนี่
นี่ชามกูทำเองกูทำเองเอ้า ทำทำเลยมึงทำเลยมึงทำเลย
เอา ไหนอะแล้วกูชามแล้วไหนอะ
เนี่ยมาข้างหน้า
ถามมาใส่เส้นเหรอ
แต่แกกูใส่ลูกชิ้นเอง้
โอ ยไอ้เหี้ยลูกชิ้นหรือลูกระเบิดเย็ดมาก อันเบิบเลยอะแดกอย่างก็ติดคอดิ
เออ ใส่ชามด้วยกูใส่ชามด้วยเดี๋ยวกูตักน้ำซุปด้วย
เหี้ย
นี่ครับคุณลูกค้า
โอ้โทษพี่ชาย
ใส่ซอสด้วย
นี่ใส่ใส่นี่แหละ
ใส่ผักใส่ผักใส่ผัก
ใส่มัสตาร์ดมัสตาร์ด
ใส่ผักเสร็จแล้ว
อุ้ยมีลำโพง เจ บี แอล นะ
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวกูเสิร์ฟลูกค้าเอง
เอาเปิดละ
เรียบร้อยครับคุณลูกค้า ไปแล้วลูกค้าไปแล้ววะ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูว่ากูว่ากดร้านค้าไม่มีเว้ยนี่ไงเราต้องอ่านกฎตรงนี้นะ
ชิวอะ
มึงหันมาอ่านดิ
Sit down to sit down to cancel คืออะไรอะ
มันบอกว่าให้เรานั่งถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแบบผิดปกติ
นั่งยังไงอะ
นี่อะนั่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใช่เหรอ
เออกูเคยเล่นมาพักหนึ่ง
อุ้ยแต่บรรยากาศโคตรชิลอะชิวชิวนิวยอร์กจัดอุ้ย
Mie
กูคิด
หาที่สาม
baksonya satu,
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
Pak.
อุ้ย
ฮังกี้นะมึงฮังกี้นะ
Oke, harganya
สิบ สองบาท
dua belas ribu ya.
มันคืออะไรรูปีเหรอ
เออ
อาร์พีนี่คืออะไรอะรูปีเหรอ
โลเพ เอามึงทำก๋วยเตี๋ยวดิ
เอ้า
เขาสั่งแล้วเนี่ย
แล้วมึงไม่ทำล่ะ ไอ้เหี้ย
มากูเป็นพนักงานต้อนรับลูกค้า
โอ้ไอ้เหี้ยเอาสบายเลยดิ ยืนโบกมือใหญ่ๆเอาสบายคนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงอย่าลืมกดกดตัวคิวดูพลังวิญญาณพิเศษด้วยนะเว้ย
คืออะไรเนี่ยมึงก็หิ้วไปว่ะไอ้เหี้ยแม่งอย่างมืดอะแม่งยังมีคนมากินอะไรแต่เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยนั่งเลยมานั่งเวียนมานั่ง ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยกอริลล่ามาไงไอ้การ ไปแล้ว
เออ
มันมาไงดิกูขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ใช่สวนสัตว์นะนี่
ไอ้เหี้ย
อย่า
ไอ้ยูมันกระซอมาได้ไงวะ
เออกูบอกแล้วไม่เป็นผีนี่เว้ยผีก๋วยเตี๋ยวจากลูกชิ้นให้เราเฮ้ยอะไรอีกอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโชว์สปีดปะวะ
เฮ้ย
Ini baksonya satu, Pak.
ใครอะ ไอสอ๋อไอสปีดไอโชว์สปีด
Oke, harganya dua belas ribu ya.
เอาเหี้ยกูเห่ากูก็ตกใจดิ <laughs> ไม่
เออกูคิดว่าผี เฮ้ยเราต้องใช้
Ini dikasih tipsnya.
skill Q ดูด้วยนะ
Makasih banyak.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมึงเสิร์ฟดิ
โอ้
สปีดมาเที่ยวอินโดเหรอวะเชี่ยกูกลัวดิ
แม่ง เออเออ กูงงดิเหี้ย มันเห่าเห่ากูนึกว่าผีผีหมาป่าผีเหี้ยอะไร <laughs> สัตว์
เดี๋ยวกูเสิร์ฟเองกูเสิร์ฟเอง เอาไปเลยครับสปีด
โอ้ เออคุณเห่าด้วยเด้อ
welcome welcome to India เอ้ยอินโดเด้อ
ไอยอินเดียอะไรนี่ ดูมันเห่ามาว่ะ
เอ้ยกูตกใจกูคิดว่าผี
เหี้ย เพลงไม่โคตรชิวอ่ะ ไปเปิดเพลงเดี๋ยว
จะกู กูปิดไปละเฮ้ยมึงก็คิดว่าวันนี้เราจะขายดีไหมวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยใครมา
เอ๊ะจ๊ะ
ลูกค้ามาลูกค้ามา อุ้ย
โอ้ย มึงจะตะโกน
อะไรอ่ะ
Mie
ทำเพื่อกูอยู่
กูใช้ skill Q ดิ
baksonya satu, sama teh kotaknya satu pak.
ข้างหน้าเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
สิบเก้าบาท
อุ้ยอันนี้ให้เยอะเว้ยแสดงว่าอันนี้จัดพิเศษ
ไอ้ไอ้นี่มันมันมันซื้อน้ำด้วยไม่มันซื้อน้ำด้วยเนี่ย
ใช่หรอ
เออ
เอาน้ำให้มันเลยอันนี้อันนี้ชอบลูกลูกชิ้นอันบักเออมานี่กูดูทรงละ
เออ เฮียลูกชิ้นเนื้องัวด่ะ
เออ เหมือนแถวที่ขายแถวอโยยา ไอ้นั่นตลาดสามชุกอะ
โอ้
อันนั้นมันสุพรรณนี่หว่าตลาดน้ำยุทธยา
มัวจัด เฮียมัวจัดเลยตามชุบคนละจังหวัดเลย ไปแล้วเว้ย
ตลาดตลาดนัดอยุธยา
ก็อันนี้เราขายดีแล้วนี่
ไอ้ลูกชิ้นยักษ์อะ เออเดี๋ยวกูเติมเต็มหม้อกูอยู่ทั้งคืน
เออร้านเรานะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนยันหกโมงเช้า
ใช่ครับเฮ้ย
อุ้ยผีชุดขาวดังเลยดังเลย
เลย
<laughs> มาเร็วมาเร็วมานั่งดิ มันมาแล้ว
เหรอ ไม่มี
มันไม่เห็นเรา
ไม่มี
ลองใช้ skill Q ดิ
เลย
<laughs> อย่าทำดิ <laughs> มึงอย่าเสียงดังดิเสียงอะไรอ่ะ มาจับสแกมมึงเหรอ
รอเหี้ยเลยอ่ะ
<laughs> เหี้ยมันอยู่ข้างมึงอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบอกให้กูใช้ skill Q หาแม่มึงอ่ะสัตว์ ควย
อะไรใครหลอก
เหี้ย
ก็ไม่ได้ให้เช็คไง
กูสะดุ้งเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยมึงดูอันนี้ใส่ชุดอะไรมานี่
ไอ้เหี้ย
กูเช็คก่อน
Mie baksonya satu, Pak.
อะไรนี่ อ๋ออุ้ยมีแก้เยติว่ะอันนี้คนธรรมดาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเห็นข้างหลังอะไรป่ะน่ะ
Oke, harganya
ข้าวต้มมัด
dua belas ribu ya.
อะไรวะ
ข้าวต้ม
<laughs>
ข้าวต้มมัด
คืออะไรดักแด้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้จะเป็นผีเสื้อแล้วนะครับข้างหลังจะเป็นผีเสื้อแล้วนะครับอีกนิดนึงจะเป็นผีเสื้อนะ
จริงครับ อะไรอ่ะมันมีผีเออผีแย่
ใกล้ละใกล้โบยบินแล้ว
ข้าวต้มมัดน่ะนี่ไอ้เหี้ยผีข้าวต้มมัดมาอีกอะกูเบื่อจริง
เอาไปวะกลับบ้านไปไปแถวนี้แม่งเฮี้ยนเว้ย
เออกลับบ้านดีๆนะครับลูกค้าเดี๋ยวผีหลอก
เออ เหี้ยอะไรเนี่ยกูงงซักเลยไอ้เหี้ย
ดูเออ
แม่ง
เออคือมาไงวะเนี่ยเหี้ยผีข้าวต้มมัดเนี่ย
ขังข่าวเปล่าวะไอ้เหี้ย กูนึกถึงนี่แหละไอ้น่ะไก่จ้อไอ้เหี้ยหากูหิวอีก
กูคิดว่าข้าวต้มมัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าไปวิ่งสีดำมาเลย ใครอะให้ให้เงินของหมดแก่ฉันตอนนี้โจรปล้นนี่หว่า
ใช่เหรอ
เฮ้ยเราเราต้องให้เงินมันเหรอ
เอ้าเอาลองลุกดิรอเหี้ย อุ้ยไอ้เบนซ์กูเอาให้มันไปวะเดี๋ยวกูสาดด้วย
อะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันพ้นคำสาปเลยเสร็จแล้วป่าวะ
อุ้ย อุ้ยเออ
เออเหี้ยกูฟังไม่รู้
เดี๋ยวกูสาดด้วยน้ำซุปไอ้เหี้ยแม่งเอาอีโต้มานะ
กูฟังว่าเฮ้ย มึงเห็นอะไรมั้ยน่ะ
อุ้ยเอ้ย
ผีใหญ่ช่วย
ไอ้สัตว์มีสองตัวเลย เฮ้ย
ผีใหญ่
เฮ้ยอีเฮ้ย เฮ้ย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 
ผีแม่นาคไอ้เหี้ยผีแม่นาคก็ตายกันเลยนะ
นั่งดีรอเหี้ยอะไรอะเริ่มเฮียนแล้ว
อะไรอ่ะกูไม่รู้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ย
ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้จุกไอ้จุก
ไอ้จุกเหี้ยอะไรกันแค่นี้กูใส่หน้ากูเนี่ย ไอ้สารตกใจหมด
ไอ้ผีไอ้จุก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยผีคอสเพย์มา
โอ้ย
ผีคอสเพย์
อะไรนี่มาเกาะกันนี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมเรา
ร้านกู
แปลว่าเราต้องทำอะไรผิดเว้ยงั้นผีมันไม่เกาะหรอก
ใช่เหรอ
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่เราอาจจะทำผิด
เคเคเอ้ยมึงบอก
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ทีด้วย
เดี๋ยวกูอ่านกฎใหม่ดิให้บริการชาวบ้านที่มีอ๋อ ไอ้เหี้ยเราโดนผีเด็กหลอกเพราะว่าเราไม่ได้ให้บริการมัน
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจเนาะ
เออแม่งเด็กร้องเสียงดัง
เออ ไอ้เหี้ยอยู่ในท้องแท้ๆร้องดังกว่าแม่มันอีก เฮ้ยกูเจอแล้ว
ไม่แล้ว
<laughs> เนี่ยเนี่ยดาบในท้องเหม็นไอ้ตัวไหนสดจดชื่อมา
เออกูดาบนี่แหละที่ทำให้เราอยู่รอดยันเช้าเว้ย
เหี้ย พอพวกดาบโลนินอ่ะมันมันไอ้นี่ด้วยแหละ
เดี๋ยวกูไปดูผีใหญ่ช่วยดิ
ดาบแบบ
เฮ้ยเดินไปไม่ได้หรอ
นินจาไนไนนายอ่ะ
เอ้ยเอ้ยใครมาอีก
มาอีกแล้ว
<laughs> ใครมาอีกนี่
มาอีกแล้ว
ใครมาอีกดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
พิเศษบัวนี่
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
เอ้ยแล้วก็ชาด้วยเหรอชาด้วยวะเดี๋ยวกูหยิบชา
ได้
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
ได้อยู่ แล้ว
เออมันจ่ายแล้ว
โอ๊ยอันนี้โอนแล้วนะอันนี้โอนแล้วนะคนเขาไม่หาหลับหานอนกันนี่นี่ไงวะ
เออเหี้ยไม่ว่าคนคนทำงานกูว่าเนี่ยคนทำงาน
ใช่เหรอ
ใช่
เปิดเพลงหน่อยไหม
เออเปิดเพลงหน่อยไหม
ชิวๆ
เออเพลงแบบชิล
เอ้ยมึงเปิดเปิดปิดประตูด้วยดิเปลืองไฟโอ้ เอ้ยปิดไม่ได้นี่
บักบักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา
เอ้า เออได้ เออเออ
อย่าลืมใช้ skill Q นะเว้ย
เอาอะไรอ่ะ
เปิดเน็ตสั่งสาระก่อน
เอ้ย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 ไอ้ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์
อุ้ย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  ไปเลยไปเลย
อันนี้นะ
เด็กเหี้ย
แม่มึงอ่ะอุ้ย
แว่น แว่นกูหลุดเลย
อุ้ย ผีแซนตี้ผีแซนตี้
เฮ้ยกูกี้กูเสียงดังจัดอะ
ผีแซนตี้ เฮ้ยคน ไอ้นี่คนปกติเว้ย
ปกติปกติ นั่นมันใส่แมสเฮ้ยคุณอยากรวยไหมมันถามว่าคุณอยากรวยไหม
กูเกือบขายผีแล้วเมื่อกี้ เอาเอาเอารวยดิกูไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวหรอก
เออกูเรียกเออเรียกไอ้เตี๋ยวแล้ว
เอาเอาทำไงอ่ะ ฟีด
ให้เลือดกิน
ฟีดอิซัมบัต
ไหนเอาบัตร
ไหน เนี่ย
อะไรอ่ะกูโดนผีกล้วยกิน
เพื่อน เพื่อน
อะไรอ่ะ อุ้ยเราแพ้ไอ้เหี้ยมาดูผีกระสือผียายช่วยอะไรมาเต็มหมดเลย
โอ้ไอ้เหี้ยดู
ไอ้มีหนอนดักแด้ด้วยไอ้สัตว์
อี อะไรคือเราแพ้เหรอโอ้ไอ้เหี้ยแม่งบอกหาวิธีทางรวยเนี่ยแม่งเล่นกับความอยากของคนนะอันนี้
เออ
ไอ้เหี้ยกูแดกดิเมื่อกี้กูรับมาหมดอะอะไรในมืออะกูรับหมดอะ
เอออะไรอยู่บนจานไม่รู้อะกูกดหมดแล้ว
เออ
เหี้ยจะหลุด มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันคืนที่สองนะ
แม่งพากูสะดิ้งด้วย ที่แม่ง jump scare กูอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกให้กูกด คิว กูกดดิ แม่งสะดุ้งมายันข้างหน้าจอกูเนี่ย
กู กูก็กดดิไม่กูเห็นมันเป็นถุงห่อศพอะ
ไอ้เหี้ย
โดนดิ
หรือเราต้องสแกนในคนมาซื้อด้วยด้วยวะโอ้ยไอ้ที่นี่กูร้านกูยังไม่ทันเปิดเลยมึงมายืนรอแล้วเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย
เออ
เปิดเพลงก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
เปิดเพลงก่อน เออมันต้องเพลงชิวๆอะไรนี่เอ้ยเดี๋ยวมันจ่ายตังค์นะเนี่ย
เดี๋ยวกูขออ่านกดเลย มาลูกค้าจ่ายแล้ว
เออ ไหนวะ คิว อาร์โค้ดกูอยู่ไหนวะแม่งสแกนออนไลน์เปล่าวะ
นี่ไง คิว อาร์โค้ดเนี่ยแปะอยู่เนี่ย
ไม่มีนะ
เนี่ยตรงเนี่ยตรงจานเนี่ย
ดูดิ กูยังไม่ทันต้มน้ำต้มเหี้ยเลยให้แบบน้ำมีน้ำท่งน้ำซุปพวกมายืนรอแหละไอ้เหี้ย
ร้านลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
หรออ๋อรู้เวลาเปิดร้านเนี่ย เออว่ะ
อ๋อกูรู้แล้วถ้าลูกค้ามาเราต้องไปรับมันก่อนเว้ย
แล้วกูเอาจานกูใส่ อ่ะทำไมวะ อุ้ยนี่วิ่งเลย เหี้ย
มันกลัวผีหลอกมึงเชื่อกูดิ
เออ มันวิ่งเลยมันรีบวิ่งเลยอะ
โอ้โหกูปิดเพลงเลย
ไอ้นี่วะ
เพลงแม่งหลอกหลอน
ไหวพริบดีนะ
เพลงแม่งหลอกหลอน
เออวันนี้
เฮ้ยผีเฮ้ยคนชุดขาวมาว่ะกูใช้
เรา
skill เลย
Mie baksonya satu, Pak.
ปกติ เนี่ย
มูลเจจีตาปะชูปา
Oke, harganya dua belas ribu ya.
คนเดียวธรรมดาเพื่อน
ได้อยู่แล้ว
Harganya gak bisa dikurangkan? Kamu umurnya berapa gak mau ngalah sama gue?
เฮ้ย
เฮ้ย
Nanjuk K T P lu.
เฮ้ยมันขอลดราคา เชี่ย
ไฟโอ้โห มึงมาใกล้ๆกูเลย มึงมาใกล้ๆเลย
เอ้ยมึงให้น้อยๆอันนี้คนนี้มึงให้น้อยไปดิ
อืมเออเออ
มึงลดขอลดราคา
ไอ้ที่มันขอลดราคากูให้แม่งน้อยๆเนี่ยแล้วกู
กูถุยน้ำลาย ถุยน้ำลายมึงไปด้วย ขอลดราคานะมึง เหี้ย ของซื้อของขาย
ไอ้เหี้ย
กูขายเท่าทุนด้วยซ้ำ
แล้วแล้วมึงเห็นมึงมึงมึงเห็นไอ้เส้นหมี่ป่ะกูเอาเส้นลวดไปให้อะ
เออเอ้า
เอ้ากูไม่ทันเสิร์ฟเลยมึงไปไหนอ่ะ
เอ้า
เอ้า
มันรู้ว่าว่ากูถุยน้ำ
ไอ้เบนซ์มึงถุยน้ำลายลงไปมันไม่เอา
มันรู้เหรอว่ากูถุยน้ำลายลงไปอ่ะ เหี้ยเอ้ยเราจะเอาใครกินเนี่ย
ไอ้หรือว่ามันรู้รู้ว่ากูใส่เส้นลวดไปแทนอะเส้นหมี่ไอ้เหี้ยหัวไวจัดไอ้เหี้ยหมอ
เออ เดี๋ยวกูกินเองก็ได้เนี่ย อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มอไซค์ชนดูดิ
พระเจ้าแล้วครับยังงี้
เป็นไรไหมเนี่ยลุงอุ้ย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 
มองท่อไม่มองทางอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราไม่น่าไปช่วยเลยเราทำผิดเลยนะไม่เห็นไหมเจอผีชุดแดงมาแล้ว
ไอ้สัตว์ ทำไมอ่ะ
ผีชุดแดงมาน่ะ
เออว่ะ เอ้า
เออเราลืมใช้ลูกตาเช็คดิเชี่ย
แล้วกูไม่ โอ้เฮ้ย
มาเหี้ยกูใช้เช็คเลย
มึงมาอีกแล้วเหรอ
Ini baksonya satu, Pak.
คนละคนคนละคนละคนละคน
ไม่ใช่เนาะไอ้อันนี้ผมเดดล็อก
Oke, harganya
คาริกันอย่า
dua belas ribu ya.
กีเด็ดผมเดดล็อกนะ
เออไอคนนี้น่าจะว่ารีบกูรีบทำให้
อืม อันนี้น่าจะเป็น
เฮ้ยน้ำ
ไลน์แมนนะอุ้ยน้ำซุปหมด
น้ำ เออน้ำซุปจะหมดเลยนี่เอ้ยน้ำซุปเต็ม
เติมกูเติม
อ๋อมันเต็มยังไงอ่ะ
ก็กดที่ลูกชิ้นกดที่ เอาไปเลยพี่
อ๋อเออว่ะ
น้องหกเด้อเอาจานมาคืนกูด้วยแม่ง ร้านเหี้ยให้ สั่งกลับบ้านแถมแถมจานกูจะหลุด
แต่ไม้มันเป็นโฟมป่ะ น่าจะเป็นโฟม
โฟมสีดำอ่ะงูนี่เงาวับเลยนะ
อืม มึงว่ามันจะจ้องหน้าเอ้ยได้รับคำขอจะส่งสินค้าอะไร อ่ะ
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
เดลิเวอรี่
Oke.
อ๋อเดลิเวอรี่
เฮ้ย
ลองลง เราเราจะเอาดีป่ะ
เอาดิมันต้องใช้นี่ด้วยเนี่ยน้ำหนึ่งกล่องเดี๋ยวถ้าแม่งไม่ไม่ไม่มาเอานะ
มัน เออ
กูกูจดไปนะนะกูจดชื่อบัญชีนะ
กูตามเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันจ่ายมันมันมันจ่ายยัง
จ่ายแล้ว
ไปที่จักรยานสีเหลือง
โอ้
เฮ้ยเราจะไปส่งก๋วยเตี๋ยวเพื่อน
ใช่หรอ อุ้ยเอาแล้วไม่กูมาคนเดียว
กูก็มาคนเดียวเป็นฉากเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ย
วาย
เชียเราไปส่งก๋วยเตี๋ยวให้ใคร
ไอ้สัส
เพื่อนใครอะใครอะ
สัส แล้วมายืนเหี้ยโดดีโดดังประดังเบซามาเลเซีย
ใครอะ
ใช่ไหมมึงวะเนี่ย
Delivery done อุ้ย
โอเค
เชียแม่งน่ากลัวจัดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว
กลัวเถอะถ้าเรา
ทางแม่งไม่มีไฟเลยอ่ะทางมันไม่มีไฟเลยอ่ะ
เรา เออ กลัวถ้าเราขายเสร็จนะกลัวย้ายประเทศหนีกลัวว่ะ
เออ
กูไปอยู่ในเมืองก็ได้ แม่งไปอยู่กลางป่ากลางเขา
เราต้อง อยู่โซนโซนเมืองนะ
อุ้ย ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
อืมไอ้นี่
ปกติปกติ
ไอ้นี่ไอ้หนุ่มหล่อนะไอ้นี่เหมือนเพิ่งเล่นเกมเสร็จกูทรงนะกูรู้เลย
เฮ้ยมันเป็นยูทูบเบอร์
หิวดิหิวโซดิ
Aduh, kamera depan.
อุ้ย กล้องด้านหน้า นะ อะไรของมัน
เอ้า มึงมาให้กูตบดิ
มาเอาโทรศัพท์มาถ่ายเราเว้ยแล้วมันก็ไปเฮียอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเขินอายหน้าจอกูสั่นอะ
เออกูเฮียมันมีอะไร วันนี้ร้านเงียบแล้ววะเฮ้ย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 กระสือแสงกระสือนั่งนั่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแสงกระสือมาไง
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
คือเหี้ยอ่ะ
กูกูไม่รู้มันไปแล้ว
กูกะลุกไปเตะเลยนึกว่าลูกบอลไฟ
เออเหี้ย
เหี้ยเตะลังกาเตะเลยแหละ
แสงกระสือดิเมื่อกี้ เกือบแล้วกู
ใช่หรอ แล้วแม่งมาร้องมูฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ย
เออ เฮ้ย ลูกค้ามาสแกนเลย
เฮ้ยมันแต่งตัวเหมือนมึงเลยว่ะ
เฮ้ยเออมันเหมือนเราเลย
เฮ้ย
คุณดูเหมือนฉันบางทีเราจะเป็นจูนร้อยกูนั่งไหมกูนั่งไหม
ลุคไลมีน่ะ maybe we are doppelganger
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu
นั่งนั่งนั่ง
แปลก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 กูนั่งก่อน
Pak.
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
เฮ้ย แต่แต่เราขายอ่ะกูนั่งละ สองร้อยกว่าบาท
อุ้ย สองห้าสิบไม่เอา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  อืม
เชี่ย
อืม
มันหลอกกูมันหลอกมึงปะ
หลอกดิเฮียตัวสีแดงๆอ่ะ
มันมันให้คิวเอา
แม่งจะมารูปหล่อเหมือนกูได้ยังไงไอ้เฮีย
มันส่งคิวโค้ดปลอมมาเหรอ
คุย
เชี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
สัตว์แม่งตัดยืนตัดต่อด้วยกูเห็นอ่ะ
ดีนะเมื่อกี้มึง มึงฉุดหลังกูไอ้นี่ใส่สูทมา
เออไอ้นี่ดูมีภูมิฐาน
หรือว่าแก๊ง แก๊งดูไปวะ
Hari ini aku mau berangkat terbang. Aku punya banyak stok H P, jadi sini aku mau ngasih kamu H P
เฮ้ยมันจะแจกโทรศัพท์ให้เรา เว้ย
เอาดีเอาเอาเอา
gratis nih.
เอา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 
เอา ไม่เอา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 แล้ว
เอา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 
ไม่เอาแล้ว stalker ไม่เอาไม่เอา
สต็อกเกอร์อะไร
Mie baksonya satu sama
ไม่เอา
เนี่ยมันขอซื้อ
teh kotaknya satu Pak.
ด้วยเนี่ย
ไม่
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
คนเหี้ยจะไม่ ให้โทรศัพท์ ฟรี
สิบเก้าบาท
เบนไม่เอา
คุณอุ้ยเฮ้ยนี่ไงมันให้ห้าสิบเลยนะ
ในครูทิปเนี่ยมึงดูดิมันแปลกๆ แล้ว
Ini dikasih tipsnya.
มันไม่มีอะไรหรอกเชื่อ กู
Makasih banyak.
ใช่เหรอ
เออ
เออก็ได้ก็ได้
ครับ เยี่ยมมันอาจจะเป็นเศรษฐีเงินเหลือก็ได้
เหี้ย เออแต่มันดูแต่งตัวมีภูมิฐาน
<laughs>
อาจจะจริง
แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่อันเนี้ยแก๊งใหญ่มา
เอออันก็ได้ก็ได้
เออ
เอาไปเอาไป
ไป
แหมรวยจริงไงเนี่ย
เออไหนอะโทรศัพท์กูยังไม่ได้เลยไหนอะ
เออไหนโทรศัพท์กูนี่
หลอกแดกไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยแต่มันให้เยอะอยู่นะเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยเราทำถูกเห็นป่ะผีไม่ไม่มาหลอกแล้วน่ะ ผีหน้าบ้าน
เออว่ะไอ้ที่มันมีคนแบบนี้อยู่ใน ชีวิตจริงแล้วเนาะ ไอ้เหี้ยกูลืมนึกไปว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้ว
<laughs> รออะไรอ่ะ นี่เฮ้ย กูเช็คเลย
ทุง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 ซัง
เช็คอุ้ยไปนั่งเร็วไปนั่งเร็วไปนั่งเร็วเร็ว
นั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยว
เชี่ย
แดกอ่ะแดกทั้งตีนกูน่ะ
ไม่เป็นถุงอุ้ย
อืม
เชี่ยตกใจหมดเลย
กูกลางคอไอ้เหี้ยมายืนกรี๊ดหน้าร้าน
เออมันจะไม่ไปด้วย
ซัด
มันมาเป็นถุงผีตะไกลเลยเว้ยไอ้อะไรคนเนี้ย
อุ้ย
อุ้ยกอริลล่ามาอีกแล้ว
ชิมแปนซี ชิมแปนซี
กอริลล่ากูมาอีกแล้ว
โอ้ยเอ้าไอ้สัตว์ร้านกูโยก
ร้านกูเกือบพังเหี้ย
เย้ ไอสัตว์แม่งขโมยลูกชิ้นกูไปเปล่าวะไปกูเห็นมือจกจกอยู่
ไอ้น้ำซุปจะหมดวะ
เติมดิ
เติมไม่ได้
อ๋อมันต้องเราหมดก่อนค่อยเติมทีเดียว เดี๋ยวน้ำซุปไม่ข้น
เดี๋ยวเมื่อกี้กูไหวตัวทันเปิด ดวงตาที่สามเช็คมันอะเฮ้ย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 ตาลาบัง
เชี่ย บ้างไงครับลุง เฮ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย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 
เอ๊ะ มึงเต้นดิมึงเต้นดิ
เฮ้ย เอ้าเต้นดิรออะไรอ่ะ
ยับ ยับยับ
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu Pak.
ครับ ได้อยู่แล้วครับแหมเพลงก็เพราะแหม
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
รูปหล่ออี
เออเอามีทิปให้ด้วยแบบนี้
เพลงก็เพราะ เอาโอ้ยไอ้เหี้ยบังควรไม่ให้กูเต้นเหนื่อยฟรีไม่เห็นมีทีคุยเอ้า
แม่งไม่มีทิป เฮ้ยเอ้าอ๋อมันกินนี่มันกินนี่
เอานั่งกินเหรอเอาได้ ได้อยู่เดี๋ยวครับ
ไม่แปลกไม่แปลกคนนี้ปกติเดี๋ยวกูว่าไปเสิร์ฟเอง
รอก่อนเด้อไปเลยไปเลยเสิร์ฟเลย
กูดูมันกินนี่
เฮ้ย บังกินหมูไหมนี่
มันเป็นเนื้องัว
ใช่เหรอ
เอ้า
งัวเนาะ
มันกินเสร็จแล้วอะไรนี่
เอ้า
เฮ้ยมึงอย่าไปจ้องมันนะมันกวนมันต้องมีอะไรแปลกๆเอ้ยไม่แปลกว่ะ
แดกไวแท้
ปกติเว้ย เชี่ย เฮ้ยวันนี้เราอยู่เราอยู่นานว่ะไอ้เชี่ย
เอ้ย เฮ้ยแล้วแม่งกินจานกูไปด้วยประเด็นเลยอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ยคุณหญิงสมัยโรมัน
ปกติป่ะเนี่ย คุณอยากรวยไหมอีกแล้วนะ
อืม อยากอยู่แล้วครับนี่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยที่มันเอาให้กูครั้งก่อนโม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เราไม่รู้
ให้กินเลือดอีกแล้ว ทำไมคุณต้องต้องการพลังของฉัน
<laughs>
จะไม่ให้กินเลือดอีกอะมันบ้าเปล่าวะ
เออเหี้ย ครั้งที่แล้วแม่งก็หลอกให้กูแดกกูซดเลยกูซดเลย
เออไปกินเลือดเหี้ยเลย ไม่กินหรอก
มันมาให้มาเป็นถุงอ่ะแล้วกูใช้หลอดดูดอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยผีจะช่วยมั้ยนี่
นั่งเลยมึงนั่งเลย
กูนั่งก่อนแหละ เฮ้ย
ผีลงเย็นผีลงเย็นเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
come and follow me
เอาไงดีวะ
ไม่เอาไม่เอามึงดูมึงดูสภาพตัวมันหน้าตามไปที่ไหนอะไอ้เหี้ย
เอาไงเดี๋ยวไม่เผื่อมันเป็นทริคไง
ที่เหี้ยเตียงไอสัตว์แม่งเตียงยังเด้งเด้งเด้งอยู่เลย
ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ย come and follow me ใครจะตามมึงไปครับ
ก็ เออกูว่าไปไปก็ไม่ต่างจากมันอ่ะกลายเป็นมันด้วย
เดี๋ยวกูเนี่ยเนี่ย กูกูเห็นแม่งแม่งแม่งนอนนอนอยู่อะแล้วมีผ้าคลุมอะกูเนี่ยกูน้ำซุปสาดเข้าไปน่ะ ตัวแม่งดิ้นเป็นไส้เดือนอะ N ship now เฮ้ย
เฮ้ยมันหยุดกันนะเฮ้ยเฮ้ยรถเจ้าเด็กจับเด็กเนี่ย
คือเนี่ย เฮ้ย
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu pak.
ไหนดูซิ ใครนั่งมากับมึงหรือเปล่า
ท้ายรถมีอะไรบ้างเนี่ย
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
อันนี้น่าจะนักท่องเที่ยวอุ้ยให้ทิปด้วย
โอ้ยให้ทิปด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ
Ini dikasih tipsnya.
อมึงแม่มีภูมิฐานเนาะให้ให้ให้ทิป เพิ่ม
Makasih banyak.
ดีมากดีมากเฮีย
มากาซิมันเนี่ย
น่าจะเป็นชาว
มากาซิมันเนี่ย
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
เออน่าจะหิวแหละ ไอ้เบนซ์มึงลองเปิดเปิดเปิดเสื้อตรงพุงดูดีว่าท้องโบเปล่าต้องให้มันกินไก่จ้อนะ
มาเลยสิ
ไหนมึงลองดิ
ไม่มีเฮียปกติ
ไม่มีเหรอ
เออ
อย่าบอกว่าคือมึงยื่นมือเข้าไปในกระจกแล้วมันเปิดอ่ะ
ใช่ดิลูกค้าไม่ว่าอะไรด้วยเชี่ยเมื่อกี้
โอ้โห เออเว้ยไอ้เหี้ย มันไม่ควักปืนมายิงมึงก็ดีขนาดไหน วิไอ้เหี้ยบัง
เดี๋ยวอุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผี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 ลงศพผีลงศพ
ผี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 เหรอ
ผีลงศพ ไม่แดกหรอกไอ้เหี้ยบัง
กูยังไม่ได้เช็คเลยเมื่อกี้
นู่นน่ะมึงยืนมาว่ะ พูดยังไม่เป็นภาษา อุ้ย
เชี่ยมันกะมาหลอกเราที่ร้านเลยนี่หว่า
อุ้ย
ไปยังวะ
มึงนี่มันเฮี้ยน อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่วิ่งมาเลย
แพง เอาดีมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
Bro, stop copying shawarma kiosk.
เช้า
This is not a copy. Our stall is just taking inspiration from the kiosk.
เออกูไม่ได้ก๊อปนะครับอันนี้ร้านกู
เออเหี้ยมึงมั่วนะ
Ini baksonya satu, Pak.
อันนี้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสูตรกูนะ
Oke, harganya
เออผมจะไม่ก๊อปใคร มาครับ
dua belas ribu ya.
เออเอาแล้วมันเอามาขอซื้ออีกเอ้าคือเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งมาล่ำกูแล้วแม่งก็ขอซื้อ
เออ มาด่าเราแล้วก็อันนี้นั่นนี่
อะไรวะนี่ มั่วนะครับผมไม่ได้ก๊อปนะ
เออนี่มันสูตรผม
เออ
คุณมาเป็นไรเนี่ยผมงง เชี่ยร้านผมเปิดมานานแล้วด้วยสูตรโบราณด้วย
เออ ไอ้เหี้ย มั่วจัด มันเอานี่ด้วยเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เอาอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย
โอ้ชิบหายแล้วทำผิดผีช่วยมาบริษัท อ่ะมันปิดได้ไงวะมันไม่เห็นปกติมันก็ปกติ
เอ้า เออ เออเว้ยเฮ้ยอุ้ยไอสัตว์อันนี้เห็นชัดเลยดูดิกองกอยดิไอ้เหี้ย
ของกอยเหรอ
เออดิ ดูมันเด้งเด้งเด้งอ่ะ
เฮ้ยมันบอกเช่าเช่านี้มาเช่านี้มา
ลูฟี่ วอโช โอ้โหวอโชเช่าเท่าเช่าหนีมา
มาเต็มบบอ่ะเย้ยเต็มบบ
โอ้โห กูขอลุกไปตบมันได้ไหม
มันอยู่หลังมึงอะเพื่อน มันอยู่หลังมึง
ว่าเช่าเช่าหนีมาเงี้ยมันบอกเงี้ยว่าเช่าเช่าหนีมา
เมื่อกี้มึงไปด่ามัน
เดี๋ยวกู
มึงจะไปตบมันมันมาหลังมึงอะ
อื้อหือกูไม่ลุกไปแบ็คแฮนด์แม่งก็ดีแค่ไหนละไอ้เหี้ยมายืนด่ากูหน้าร้าน
เฮ้ยคาวบอยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันขี่ม้าอะไรมา
เฮ้ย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 
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาหลุดรั่วไปแล้วเอา
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya
เฮ้ย
ทำไมทำเสียงอย่าง
dua belas ribu ya.
วะ เหี้ยเด็กเกรียนมั้ยเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยมันเห็นน่ะมึงเห็นหน้ากูแบบว่าตลกเหรอหืม
เออ
ไอ้เหี้ยกูถึงบอกว่าอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาด้วยไอ้เหี้ย
กูว่ารีบรีบเสียเลยรีบไปเถอะเหี้ยให้มันไปเลย
มายืน อืม เดี๋ยวกูไม่ห่อกูไม่ห่อถุงให้มันกูสาดใส่แม่งเลยเหี้ย ไปไปเลยมึงอะ
เดี๋ยวดูท่าเดินมันละกูคิดว่ามันขี่หมามาไอ้เหี้ย
เออเว้ย ไอสัตว์แม่งมาก้านกล้วยล่องหนก็มาเว้ยหมายอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันนั่ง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 
อุ้ยผีผีไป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 
นั่ง ไม่ใช่ละ อุ้ยแม่งมาไล่อย่างยาวอ่ะ
อุ้ยไอ้ใครหน้าโต๊ะมึงเนี่ย
ไม่รู้
เหี้ยผี
สัตว์
ผีคอยาวแม่งจ้องไม่หยุดเลยเนี่ย
อุ้ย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 ไก่จ๋อไก่จ๋อ
เหี้ยผีเขาต้มมัด
อันนี้ไก่จ๋อ
มันเป็นขบวน
ไก่จ๋อหนึ่งแพ็คนะมึงดูดิ
เหี้ยมันเกินไปผีเขาต้มมัด
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันไม่ไปวะ
เออ
เราขอส่วนบุญนะพวกเนี้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
มาแล
เฮ้ย ค้น
ว
อุ้ยไปนางหลิวนางหลิวนางหลิวเพื่อนนางหลิวแม่งมาตัว
Ini
เล
แดงเลย
baksonya satu, Pak.
ตีเลตี
เหี้ย
สัตว์ กูนึกว่าฮีทบัตเมื่อกี้
Oke, harganya dua belas ribu ya.
ไอ้เหี้ยมาสองแต่เดินหนึ่ง
แจ็คเล่ป่ะวะ เออเออมึงโอนมาดิกูไม่ขายเป็นเหี้ยไหม กูไม่ขาย
หลอกเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งผีร้าย
กูไม่ขายหรอกเอาสลิปปลอมมาให้กูดู
แม่งบอก เออเหมือนกูโง่อะเหี้ย ตังกูก็ไม่เพิ่มด้วยมึงดูดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยดูดิเห็นหน้าตังค์กูไม่เพิ่มไอ้เหี้ยเอาสลิปปลอมให้กูดูมึงนี่มันหมอจริงๆเลยเนาะ
เออ เออแม่งเป็นผีแล้วยังมาหาหลอกแดกสัตว์
เออ
เฮ้ยได้รับคำจัดส่ง
เอาเย้
เฮ้ยดีลิวิดี้อีกแล้ว
Ini baksonya satu, Pak.
เว้ย
ไอ้เหี้ย
ฉันกำลังกินข้าวอยู่
Oke.
หูสามสิบบาทเลย
โอ้ยบ้านแม่งอย่างน่ากลัว ไปเดี๋ยวกูซ้อนว่ะ
อ่านั่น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  ที่เดิมเลย เฮ้ยมาดิ
ใจฉันอยากเรียนรู้
มึงอย่าลืมใช้ skill Q นะเช็คก่อน
โอเค ปลอดภัย ไอ้เหี้ยเนี่ยปลอดภัยนะแต่ในบ้านอ่ะ บ้านมึงแปลกๆนะหึ
อืม เยี่ยมแม่งน่ากลัวจัด
เสียงข้างในนี่มึงอย่างเฮี้ยนเลยนะ มึงดูอะไรมา
อ่ะกูปิดร้านเลย
อู้สามร้อยห้าสิบ
ปิดเลยปิดเลย
วันนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้
เอ้ย
ทำเป้าหมายตามเป้านะ
เฮ้ยแล้วเรากำลังขับรถไปไหนนี่หุ้ย มึงเห็นผีอะไรไหมนี่
ขับรถ ไหนวะ
คืออะไรนี่
อันนี้เราก็
กูคาซีนมันเป็นผีหลอก
Ini baksonya satu, sama teh
ไหนครับ
เอ้า
kotaknya satu, Pak.
เอ้ย
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
เอ้ย คือเฮี้ยอะไรนี่
ending ห้าห้าทับเจ็ด ของมึงเป็นไงอ่ะของมึงจบยังไง
เอ้า
Ini dikasih tipsnya.
เอ้ากูแพ้
Kasih banyak.
มึงมึงได้อะไรห้าทับเจ็ดป่ะ
ห้าสิบเจ็ดคือ
กูว่าห้าทับเจ็ด
คือ
เอาครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน
ฮัลโหลครับ
เล่นให้ดูว่าผีก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้เฮี้ยนเท่าไหร่หรอกจริงไหมเพื่อน
ถูกเพื่อน
แต่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นแมปเฮี้ยนกว่าเดิมเลยล่ะ <coughs> ไปละไปละ